สวัสดีครับอยู่ผมรายการ mimewajana นะครับผม <coughs> ก็เดี๋ยวเกม Modern Warfare เอ้ยถุย Counter Strike Modern Warfare 1.6 นะครับผม Modern Warfare 2แหละโอเค เล่นเลยดีกว่า ตึ๊ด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 เยี่ยม ผมไหมเนี่ย ผมไปตั้งบอทให้มันในนี่เขาเรียกอะไร ไอเนี่ยเขาเรียกแหละ มันใช้แต่มีดสู้ผมนะผม ซึ่งผมแม่งโคตรโกงเลย เย่เอาเป็นว่ามายิงแม่ง อีเอ้ยมาแล้วเหรอ อีไม่โดนเลย โอเค เนี่ยแม่งสู้ผมไม่ได้เลยแม่งใช้มีด เฮ้ย เฮ้ย เกือบ โอ้เยอะเอ้ยทางตัน พวกนี้แม่งฟันทีเดียวตายนะผม โคตรแรงเลย เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เดี๋ยวเข้ามาเลยเข้ามาฮะ ออกไปเลย มาทำไมสัตว์มาทำไม โอเค ซื้อปืนใหม่เลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ ไอ้น้องชาย ถ้ามีเสียงไมค์ช็อตอันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะเบาเสียงคลิปให้ นะจ๊ะ ไม่มาเลยเหรอจ๊ะ ไม่มาสักคนเลยเว้ย เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะรีวิวนักเตะฟีฟ่านะครับ ห่างหายกันไปนานเหลือเกินนะผม ไม่ใช่ว่าติดธุระอะไรนะผมขี้เกียจเล่นนะผม ผมว่าเดี๋ยวก็จะเล่นพีบีนะครับผม คลิปนี้ครับอัดตอน 4 ทุ่มนะผม ไม่รู้จะไปลงวันไหนนะผม อันนี้วันเสาร์นะผม โหแมนยูชนะ 2-1 ครับชวายนี่นอกเรื่องละ โดนไหมนั่นอะ เฮ้ยตายดิเว้ย โอเค เฮ้ยหมด โอเคอุ้ย เนี่ยแม่งทีเดียวตายเลยแม่งโคตรโกงอ่ะโอ้โห มา Assault Rifle นี่ไงเล่นสไน เย่ โคตรเท่เชียวแท็กถ้าแม่งมีในพีบีแม่งเจ๋ง คลิปนี้3 นาทีพออีไม่ได้เล่นนาน เฮ้ยใครนั่นอะ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บแป้งเฉียด เอ้ยอู้ทำไมยิงไม่ออกเฉียดแล้วเฉียดแล้วเฉียดแล้วอุ้ยตาย นัดเดียวก็เอาอยู่เว้ย เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปที่ผมเล่น Minecraft อันนี้ก็ถือว่าเป็นการประกาศเลยนะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปที่ผมเล่น Minecraft นะผมก็ว่าจะทำอยู่ เป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นประจำนะ 1.5 เอ้ยใจเย็นไอ้น้อง เฮ้ยเฮ้ยตายแน่แน่เฮ้ยตายแน่แน่ตายแน่แน่ ตายแน่แน่นั่นไง เป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นประจำใน 1.5 ครับ ก็จะมาเล่นให้ดูอะไรประมาณเนี้ย อ่ะนะ ไม่ผมก็ไม่รู้นะว่า Minecraft จะมีผลตอบรับที่ดีหรือเปล่านะ แต่ดีสุดก็เป็นคลิปรีโฮของผมนะ แนะนำนักเตะรีโฮ เกาหลี แนะนำนักเตะในฟีฟ่านี่แหละ แม่ง ผมจำได้เลยเป็นคลิปแรก นักเตะแม่งยังกากอะ่ะ <laughs> เก่งแต่สไลด์ อุ๊ย โอเค เย่ โอเค เอาเป็นว่ายิงอันนี้จบก็ไปละ อุ๊ย สวย อุ๊ย โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปเจอเอ้ยทุยพิมพ์ เอ้ย พูด ไม่ใช่พิมพ์ผิด พูดผิดตลอด เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอใหม่กับคลิปหน้านะผม น่าจะแนะนำนักเตะครับ yeah.